วะซิฮะตะกะ กับละซะกะมิก ช่วงเวลาที่ท่านสุขภาพแข็งแรงดี ก่อนที่การป่วยไข้จะมาถึง เก็บเกี่ยวให้มาก ตอนที่เรามีกำลังวังชา ตอนที่เราแข็งแรงดีทำอิบาดะห์มากๆทำความดีมากๆอย่าไปรอทำความดีตอนที่ร่างกายเราทรุดโทรมและเราป่วยไข้แล้ว เพราะมันหมายถึงช่วงเวลาที่ดีที่สุดสภาพร่างกายที่พร้อมที่สุดของชีวิตมันได้ผ่านเราไปแล้ว นั้นช่วงเวลาที่เรายังแข็งแรงอยู่เนี่ย อะไรที่เป็นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะไรที่เป็นคุณความดีพยายามทำให้มาก อะไรที่มันเป็นสิ่งไร้สาระ ที่มันเป็นสิ่งที่เป็นไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราตัดมันทิ้งไปบ้าง เราจะเห็นได้ว่าในสังคมของเราเนี่ย ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นขยะ มากกว่าสิ่งที่เป็น สาระและเป็นประโยชน์ต่อชีวิต บางทีเราเนี่ยแทบจะไม่ได้เรียงเลยว่าไอ้ที่เรากำลังสารวนอยู่มันคือขยะของชีวิตหรือมันคือสาระของชีวิต บางทีเราเสียเวลาไปกับสิ่งนี้มากมายมหาศาล เราลืมที่จะหันกลับมาดูตัวเราว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับชีวิตของเราทั้งในโลกนี้และโลกหน้าคืออะไร ฉะนั้น ในยามที่เรามี สภาพร่างกายแข็งแรงดีเนี่ยอย่าปล่อยให้สภาพดังกล่าวนั้นมันผ่านไปโดยเราไม่ได้เก็บเกี่ยวอะไรเลย ข้อที่สาม ในขณะที่เรากีนากะกับละฟักริก ในขณะที่ เราร่ำรวย มีสตังเงินทอง เศรษฐกิจดีประกอบสัมมาอาชีพได้ริสกีมากมาย ทำอย่างไรที่จะให้สิ่งเหล่านั้นเป็นประโยชน์กับชีวิตของเราในโลกอาคิเราะห์ เพราะในยามที่เราร่ำรวยมั่งคั่ง มีช่องทางแห่งการทำความดีมากมาย เพราะในวันหนึ่งที่อัลลอฮ์เก็บริสกีไป เราจะได้ไม่มานั่งเสียใจว่าไอตอนที่มีทำไมฉันไม่ยอมทำไอตอนที่มีทำไมฉันไม่อยู่กับศาสนา มัสยิด ไม่ได้มีไว้สำหรับคนป่วยที่จะเข้ามาละหมาด ไม่ได้มีไว้สำหรับคนจนที่มาละหมาด ไม่ได้มีไว้สำหรับคนแก่ที่มาละหมาด คนที่ร่ำรวยคนที่ร่างกายแข็งแรงคนที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวมัสยิดก็เป็นสถานที่แห่งการทำอิบาดะห์ของเขาเหล่านั้นเช่นเดียวกัน อย่าให้เราต้องเดินเข้ามัสยิดในวันที่เรา ไม่สามารถเดินเข้าได้ด้วยตัวเอง อย่าให้เข้ามาในสภาพที่เรา อยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมที่จะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลา แต่ก็ยังดีอัลฮัมดุลิลละห์ อย่างน้อยที่สุดก็ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เราก็ใช้ชีวิตที่ผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนใครก็ตามที่ใช้ช่วงเวลาทั้งสามไปในหนทางของอัลลอฮ์อยู่แล้วอัลฮัมดุลิลละห์ ขอให้ท่านได้ทำยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไป